โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เขาลอยๆนั่นน่ะ จริง เออ เขาก็มีลูกเขาก็มีสามีเขาก็มีครอบครัวอยู่เขายังไม่ได้พูดอะไรนะ กูว่าเขายังเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เออ เริ่มเริ่มคุณเริ่มเห็นคุณเริ่มเห็นแรงแรงจูงใจหรือยัง ทุกคนเริ่มเห็นแรงจูงใจหรือยัง เสียมแซะเยาะเย้ย เยาะเย้ยถากถางคนอื่น อืม ไปเยาะเย้ยถากถางคนอื่น แล้ว <coughs> แล้วไปเยาะเย้ยใครเยาะเย้ยร้อยเอ็ดมีหรือว่ามันจะยอมมันไม่ยอม แล้วเป็นการสร้างศัตรูสร้างศัตรูไหมเป็นการสร้างศัตรู อยู่เฉยๆได้ไหมไม่ได้ อืมเพราะว่ากลัวคนกลัวคนจะไม่เห็นพฤติกรรม อืมกลัวคนจะไม่เห็นพฤติกรรม ฉันเป็นอย่างนี้นะเธอทุกคน ฉันนะเป็นคนชอบแบบว่าไปเสี้ยมไปแซะเขาด่ากันคนนั้นด่ากันคนนี้กันอุ้ยฉันฝีมือฉันเลิศเชื่อมือฉันเถอะ งั้น เอ็มมาสวัสดีครับผม อืม มันเป็นอย่างนั้น พอถึงพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะทุกคนทุกคนจะเห็น ทุกคนจะเห็นว่าอ๋อมึงเป็นคนอย่างนี้ อืมทุกคนจะเห็นว่าอ๋อมึงมึงมึงเป็นคนอย่างนี้นี่ <coughs> อืม เรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นคุณรู้ไหมว่าใครใครก็อยู่อยู่กับเขาไม่ได้ อืม เพราะเป็นแบบนี้ไง ตอนที่ทำธุรกิจด้วง ตอนที่ทำธุรกิจด้วงอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ คุณรู้ไหมว่า คือทำอะไรก็มีแต่ปัญหา ตอนที่ไอ้ไหลทำ ทำธุรกิจด้วงกับน้าตอสองคนก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนี่ ก็ทำกันไป พออีนี่เข้าไปแม่งเป็นเรื่อง เออพออีนี่เข้าไปเป็นเรื่อง คืออะไรก็ไม่รู้จัดแจง ต้องจัดแจง ต้องนั่นต้องนี่ต้องทำบัญชอกบัญชี ต้องหักรายรับรายจ่ายโน่นนั่นนี่ คือ อะไรคือเพิ่งทำ ทำไปยังไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่ เฮ้ยมันไม่ได้กำไรอ่ะเฮ้ยเสียเวลาว่ะไม่ได้กำไรเสียเวลาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ้าก็บอกว่าเพิ่งทำเพิ่งทำ เฮ้ยมันเสียเวลาว่ะไม่ได้กำไรว่ะเฮ้ยแบบว่า มันมันทำแบบเนี้ยว่ะกูเสียเปรียบนะกูเสียเปรียบเสียเปรียบอะไร คุณรู้ไหมว่าเสียเปรียบอะไร เวลาไปขนไปขนนั่น ไปเอาเปลือกมะพร้าวก็ต้องเอารถหน้าตอไป เพราะเขามีรถยนต์ ตอนนั้นไอ้ไหลมีรถเก๋ง ก็เอารถรถกระบะไปรถยนต์เข้าไป คุณเธอเขามีรถไถ มึงจะไปขนมาทำซากอะไรเอาใส่รถไถ มึงก็บ่เอารถไถกูนี่ก็รถไถมันเข้าเมืองไม่ได้ <laughs> มึงจะไปพาไฟแดงเงินติเฮ้ยมันต้องเติมน้ำมันสามร้อยห้าร้อยสามร้อยห้าร้อยต้องเติมน้ำมันให้มันโอ้ยเสียเปรียบอ่ะเสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบที่เอารถน้าตอไปขนเปลือกมะพร้าวอืมมันก็บ่นบ่นอยู่นั่นแหละมันเสียเปรียบเออเสียเปรียบใครเสียเปรียบไอ้ไหลหมุยเมียมันมีโรงสีเมียบักไหลมีโรงสีเมียต้องไปซื้อห้ำกระสอบละร้อยกิโลมันก็ได้ขายห้ำเมียมันได้ขายห้ำมันเสียเปรียบเสียเปรียบ <laughs> คือคือมัน <coughs> มันไม่เข้าใจว่าเอ้าอืมขายลำมันก็ได้ก็เอาเงินส่วนกลางนำมาซื้อมึงจะไปซื้อมึงจะไปซื้อลำอยู่ที่โรงสีใหญ่อยู่ที่สกลนครบ่ก็ซื้ออยู่หั่นละก็ให้กูได้กำไรแน่อืมร้อยหนึ่งซื้อดอกบ่ได้ไปซื้อซุมื้อไม่ได้ไม่ได้กูบ่เฮ็ดกูบ่เฮ็ดสู้ขี้โกงกูแหมกูบ่เฮ็ดเลยสู้ขี้โกงกูอืมซุซุซุนั่นซุขี้โกงห้ามซุก็ได้ขายเออห้ามซุก็ได้ขายเอาเงินเอาเงินเอาเงินกองกลางไปซื้อห้ำซื้อห้ำหยังซื้อห้ำมึง <laughs> รถรถมันก็เอามึงใส่แต่รถกระบะนั่นแหละมึงใส่แต่รถน่ะตัวแล้วไปเอาเอาไปเอาเปลือกมะพร้าวเอามึงสิเอารถไถไปติมันมีแต่ปัญหาเออมันมีแต่ปัญหาคนที่มองทุกอย่างเป็นปัญหามันก็เป็นปัญหาหมดเลยสรุปแล้วคืออะไรรู้ไหมสู้ขี้โกงกูสู้ขี้โกงกูคักๆมึงเด้อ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 กูนี่สิไปเฮ็ดแข่งพวกมึงอ่ากูสิไปเฮ็ดแข่งพวกมึงเลยซุ่มสูขี้โกงกูอันนี้เล่านิทานให้ฟังนะเออวันดีคืนดีวันดีคืนดีก็กูขอเงินคืนกูขอเงินคืนเอาติขอเงินคืนบ่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่มีกำไรเลยนะก็สร้างกูขอเงินคืนกูขอเงินคืนทำธุรกิจยังไม่ได้กำไรแต่ขอเงินคืนทุกบาททุกสตางค์อ่าขอเงินคืนทุกบาททุกสตางค์ทุกท่านลองคิดดูสิอ่าขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นไหนอ่าขึ้นเงินไหน <laughs> ไป <laughs> ทีนี้เป็นยังไงมึงได้กูจะแก้แค้นกูจะแก้แค้นสูสูมันขี้โกงกูอ่าสูมันขี้โกงกูเครื่องซับมะพร้าวซื้อมา สี่พันห้าร้อย ซื้อมา สี่พันห้าร้อย สูติไปขายเป็นหมื่นปุตีว่าประกอบทางยอกใส่มึงก็ขี้โกงโพดบักฮามึงเลยนั่นเนี่ย <coughs> ฮะโอ้ยเขาเขาเป็นเขาเป็นมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วมั้งอืมเป็นยังไงล่ะทีนี้อืมเป็นยังไงล่ะออกออกจากออกจากกลุ่มกลุ่มเลี้ยงด้วงไปสู้ขี้โกงกูมึงมึงยอมไหมไม่ยอมนะ <coughs> ที่เขาออกไปเนี่ยเขาไม่ได้ออกไปเพราะว่าธุรกิจด้วงมันไปต่อไม่ได้แต่ที่เขาออกไปเพราะว่าเขามองว่าไอ้ไหลก็ได้ขายเก็บขายลำอืม ส่วนน้าตอก็ได้เงินค่า เอ่อ จ้างรถน้าตอไปขนเปลือกมะพร้าว กูสร้างไหมกูสร้างไหม รถมันก็ต้องเติมน้ำมันไม่ใช่เหรอมันก็ต้องเติมน้ำมันให้เขาเนี่ยไปสกลนครนี่ไปกลับมันต้องสามร้อยสี่ร้อยดิ เออมันขึ้นเขาลงห้วยเดี๋ยวมันมันไม่ไกลๆดิ ปุ่นเปลือกมะพร้าวอยู่กลางเมืองกลางเมืองนู่นอยู่กลางเมืองสกลนครนู่น มึงใส่ก็มึงใส่ให้เอาน้ำเติมมาที <coughs> ทีนี้เป็นยังไง เขาเป็นคนไม่ยอมคน เขาเป็นคนไม่ยอมคนหรอก อืม ถ้าเกิดว่าวันนั้น <coughs> ถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งออก ออกจากกลุ่มไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยก็จะไม่มีเรื่องราว วุ่นวายก็จะไม่มีเรื่องเรื่องราววุ่นวาย วุ่นวายถึงมีการทุ่มตรงทุ่มโตกันหรอก อืม พอออกจากกลุ่มปั๊บ พอออกจากกลุ่มปั๊บขี่มอเตอร์ไซค์ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนไปลานมัน อืมไปลานมัน เฮ้ยสองคนนี่แหม่เออพอพระเอกกับแม่นางเอกเนี่ย หุยบักไหลแม่บักมันขี้โกงข่อยแม่มันขี้โกงข่อยมันขี้โกงมาตั้งแต่เกิดพ่อแม่ก็ฮักมันเด้ <coughs> พ่อแม่ก็ฮักมัน อีต่อก็คือกันโอ้ยแต่มันเขาขี้โกงเด้เดี๋ยวนี้ พ่อพระเอกและแม่นางเอกก็คงงงอ่ะ มันมันโกงอะไรเห็นบ่ล่ะเครื่องซับมะพร้าวซื้อมา สี่พันห้า สี่พันเหอนี่ก็โอ้ยจะมันขายพงขายแพง ไปล้างสมองเขา <coughs> ไปล้างสมองเขาให้โกรธเกลียด อืมโกรธเกลียด โกรธเกลียดใครโกรธเกลียดที่คนเขาไม่รู้เรื่อง นี่แหละเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าฟังความข้างเดียว แต่ว่าฟังทุกวันทุกวันมันก็อินใช่ไหมล่ะ มันก็อิน <coughs> คุณดูเอาเถอะ <coughs> แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนคุณเห็นไหม สาวผมทองนี่โอ้โห รักกันนักรักกันหนาเพราะอะไร เพราะว่าฟังความข้างเดียวไง คนอื่นมาแนะนำว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาร้ายนะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่น่าคบนะก็สร้างไงกูฮักเขาไหมกูฮักเขากูทุ่มเทมาเป็นแสนคุณเมย์เป็นแสนเป็นล้านกูทุ่มเทกูกูฮักเขาเขาต้องเป็นคนดีในสายตากูกูเลือกเขาแล้ว อืม สาวผมทองก็คงอยู่ในโมเมนต์นั้น ก็คงอยู่ในโมเมนต์นั้น และที่สำคัญก็คือว่าทำไมเขาต้องเหยียบ คือไม่อยากให้เกิด อืมไม่อยากให้ออกมาพูด ร้อยทั้งร้อยนะ การเสี่ยมการเสี่ยมของผู้หญิงคนหนึ่ง